สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ในคอร์สออนไลน์พิชิตใจลูกติดเกมติดมือถือ รวมถึงคนที่อยู่ในคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่นด้วยนะครับ 2 กลุ่มที่ผมเอ่ยไป ในวันนี้ คุณกำลังจะได้เรียนรู้ EP สุดท้ายที่เป็นเนื้อหาหลักวิชาบังคับ EP ที่ 10 ในพร้อมๆกันครับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายในสิ่งจำเป็นที่คุณต้องรู้ แล้วหลังจากนี้จะเป็นวิชาเลือกที่คุณจะสามารถเลือกเรียนรู้ได้แล้วนะครับ แน่นอนในเมื่อมันเป็นวิชาบังคับเนี่ย นั่นหมายความว่า เรื่องราวใน EP นี้ทุกคนจะต้องเจอครับ ไม่ว่าคุณจะอยากให้ลูกห่างจากมือถือ หรือคุณอยู่ในคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่น เรื่องอื่นๆก็ตาม เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะเจอกับสิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันใน EP นี้แน่นอน ไม่มากก็น้อย ไม่ช้าก็เร็ว ไม่หนักก็เบา ยังไงก็ต้องเจอ เมื่อถึงจุดหนึ่งเวลาที่คุณเลือกที่จะ เลี้ยงลูกด้วยวิธีเชิงบวก เลี้ยงวัยรุ่นด้วยวิธี การใส่ใจกับจุดแข็งของเขา การหาความสุขใส่ตัวของคุณเอง การเว้นระยะห่าง ระหว่างคุณกับเขามากขึ้น การเข้าใจความต้องการในกลุ่มพิชิตใจลูกวัยรุ่นผมสอนเรื่อง Six Core Need หรือ 6 ความต้องการหลักไปเมื่อ EP ที่ 9 เมื่อวานนี้ ผมสอนเรื่อง Fear ความกลัว 3 ตัวไปให้คุณเมื่อวาน ผมแบ่งปันเรื่องของการเก็บแต้มคะแนนความสัมพันธ์ ไปให้กับทั้ง2กลุ่ม หัวใจอย่างหนึ่งในการดึงลูกออกจากมือถือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คือการพยายามเป็นแหล่งความสุข มากกว่าเป็นแหล่งความทุกข์ ทุกคนรู้เหตุผลหมดแล้วเพราะว่าผมสอนเรื่องสารเคมีแห่งความสุข4ชนิดไปด้วย ว่าตกลงมือถือกับคุณอะไรที่เป็นตัวสร้างความสุขมากกว่ากันแล้วคุณจะทำยังไงก็นั่นคือการเอาไปปฏิบัติตามวิธีการ4หรือ5วิธีที่ผมแบ่งปันไป คราวนี้เมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณทำไปเรื่อยๆคุณจะเจอกับแรงต้าน คุณจะเจอกับพฤติกรรมไม่น่ารักของลูกมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ต้องเจอครับ หลายคนคิดและเข้าใจผิดแล้วก็ไม่รู้ข้อนี้จึงทำให้ทิ้งวิธีการที่เคยทำแล้วก็ทำไม่ต่อเนื่องสุดท้ายก็ไม่ได้ผลอะไรเลย เขาคิดว่าเมื่อเขาเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงลูกเป็นเชิงบวกเปลี่ยนเป็นไม่พูดไม่บ่นไม่ด่าไม่ต่อว่าเปลี่ยนเป็นปล่อยให้ลูกรับผิดชอบเองเปลี่ยนเป็นกลับมาทำความสุขให้ตัวเองการทำบ้านให้อบอุ่น หลายคนมักจะคิดครับว่าพอเมื่อทำอย่างนั้นปุ๊บแล้วเนี่ยจะได้รับผลกระทบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้รับการตอบสนองเชิงบวกจากลูกของคุณในทันทีทันใด และมักจะได้รับการตอบสนองจากลูก เป็นไปในทิศทางที่มันเป็นกราฟขาขึ้นตลอดเวลาซึ่งในความจริงไม่ใช่แบบนั้นครับ ในความจริงไม่ใช่แบบนั้นครับในความจริงกราฟมันตรงข้ามด้วยซ้ำมันจะเป็นแบบนี้ฟังดีๆนะครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้จริงๆเพราะมันจะเกิดกับทุกครอบครัวเลย ไม่ว่าคุณจะเรียนคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่นหรือคุณจะเรียนคอร์สพิชิตใจติดเกมคุณจะต้องเจอ กราฟมันจะกลายเป็นแบบนี้หลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยพอเราใช้วิธีการบวกๆเนาะ กราฟมันจะต้องขึ้นความสัมพันธ์จะต้องดีมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพฤติกรรมเขาจะน่ารักมากขึ้น ในตอนแรกอาจจะเป็นแบบนี้สำหรับบางครอบครัวแต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง กราฟมันจะตกลงครับ กราฟมันจะตกลงมันจะตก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  ตกจนน่าใจหายพูดง่ายๆคือเขาจะกลับ มาทำพฤติกรรมแย่ๆเขาจะกลับมาทำพฤติกรรมลบๆเขาจะมาทดสอบเขาจะมาท้าทายคุณเขาจะพูดจาไม่ดีกับคุณเขาจะมีพฤติกรรมไม่น่ารักต่างๆมากมายที่พอจะทำได้ มากขึ้นเรื่อยๆจุดตรงนี้แหละครับที่หลายคนตกม้าตาย นั่นก็เพราะพอถึงเวลาแบบนี้หลายคนรู้สึกว่าอ้าววิธีการบวกๆที่ใช้ไปมันไม่ได้ผลแล้วหรอ ซึ่งจริงๆแล้วผมต้องบอกว่ามันเป็นเพียงการพิสูจน์ คุณครับ มันเป็นเพียงการผจญมารมันเป็นเพียงการ ทดสอบตัวคุณเองว่าสิ่งที่คุณเป็นเปลี่ยนแปลงและทำกับเขาในช่วงหลังบวกๆการที่คุณหยุดต่อว่าเขาเนี่ยการที่คุณไม่ทำแบบบ้านให้มันลบๆการที่คุณไม่ทำบ้านให้มันแบบ ไม่ทำตัวเองให้เป็นหน้ายับมากกว่ารอยยิ้มเนี่ย คุณทำจริงๆหรือเปล่าหรือคุณเสแสร้งแกล้งทำหรือคุณเฟกอยู่หรือคุณทำเพื่อหวังเงื่อนไขอะไรบางอย่าง คุณแม่ครับ วัยรุ่นมันฉลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับมันฉลาดตรงที่ว่าเขามักจะรู้ว่าคนที่ตรงหน้าเขาเนี่ย เวลาทำอะไรบางอย่างให้กับเขาเนี่ย ทำเพราะหวังอะไรจากเขาไหม อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ธรรมชาติออกแบบเขามา จนทำให้เขาเนี่ยมักจะเซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้ หลายคนก็ไม่รู้ตัว ว่ากำลังทดสอบพ่อแม่อยู่ คุณรู้ไหมว่า 95% ของวัยรุ่นไม่รู้ตัวนะครับว่ากำลังพิสูจน์ทดสอบหรือลองของกับพ่อแม่อยู่ ไม่ว่าคุณจะใช้คำใดพิสูจน์ทดสอบลองของท้าทาย นี่คือคำที่ไปในความหมายเดียวกันครับคือเขาจะทำแบบนี้กับคุณ บางบ้าน กราฟยังไม่ดีขึ้นเลย พอแม่เริ่มแบบ มองหาข้อดีของลูก ลูกจะยิ่งพยายามทำตัวให้ไม่น่ารักทำตัวให้ไม่ดีมากขึ้นไปอีก เพราะเขาต้องการพิสูจน์ ว่าคุณเปลี่ยนไปเนี่ย คุณหวังอะไรจากเขาไหม บางบ้านพอเราเริ่มแบบไม่ต่อว่าเขาเราเริ่มลงไปเล่นเกมกับเขาในคอร์สพิชิตใจติดเกมผมมักจะบอกว่าท่าไม้ตายอย่างหนึ่งคือคุณลงไปเล่นเกมเล่นไม่ได้คุณลงไปคุยเรื่องเกมผมไม่ได้บอกว่าต้องลงไปเล่นนะแค่คุยเรื่องเกมกับเขาได้คุยเรื่องที่เขาชอบเขาชอบอนิเมะเรื่องนี้คุณคุยได้นี่คุณก็กำลังเก็บแต้มความสัมพันธ์แล้ว พอคุณทำอย่างนั้นปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเขาจะสงสัยว่าคุณจะมาไม้ไหน ไอ้ความรู้สึกที่ว่าคุณจะมาไม้ไหนแบบนี้นะครับมันคือตัวกระตุ้นให้เขาแสดงพฤติกรรมไม่น่ารัก จากเดิมที่เคยอาจจะหยุดไปแล้วหลังจากที่คุณใช้วิธีการบวกๆกับเขาเขาก็เริ่มหยุดพฤติกรรมไม่น่ารักเขาก็จะกลับมาทำมันอีกและจะทำหนักขึ้น นี่สำหรับบางบ้าน สำหรับบางบ้านเขายังไม่หยุดพฤติกรรมไม่น่ารักเลยนะคะแต่ เขากลับทำมันหนักขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนจะแข็งข้อคุณฟังดีๆนะครับ ถ้าคุณเจอ2เหตุการณ์เนี้ยคุณไม่ต้องตกใจเลย2เหตุการณ์ที่ผมพูดไปตะกี้นั่นก็คือเดี๋ยวผมอธิบายมาเป็นข้อๆเขียนมาเป็นข้อๆจะได้ทุกคนรู้นะครับเหตุการณ์แรกก็คือ1เขากลับ มา ทำเรื่องที่ไม่น่ารัก อีกครั้ง เขากลับมาทำเรื่องที่ไม่น่ารักอีกครั้งหลังจากที่โอ้โหมันก็หายไปสักพักนึงแล้วเนี่ยโค้ช ทำไมอยู่ๆมันกลับมาอีกแล้วอ่ะ มันไม่ได้ผลเปล่าจริงๆมันไม่ใช่ไม่ได้ผลเขากำลังทดสอบคุณมากขึ้นไปกว่านี้ว่าที่คุณเปลี่ยนนะคุณเปลี่ยนไปได้สักพักนึงเนี่ย เฟกปะ คุณกำลังต้องการอะไรจากเขาหรือเปล่าคุณรักเขาแบบมีเงื่อนไขไหม มันคือการพิสูจน์รักครับว่านั้นคือรักแท้หรือเปล่า พูดกันแบบไม่อายปากเลยจริงๆมันคือการพิสูจน์ความรักว่าเขาพิสูจน์คุณอยู่ว่าคุณรักเขาแบบรักแท้จริงๆไหมรักแบบไร้เงื่อนไขไหมฟังดูแบบ ไม่ค่อยยุติธรรมสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าวัยรุ่นสมัยนี้เป็นแบบนี้จริงๆนี่คือข้อแรกข้อ2ถ้าเกิดสมมุติว่า เขาทำเรื่องแย่ๆเขาทำเรื่องที่มันไม่น่ารัก มากขึ้น หนักขึ้นต้องใช้คำว่าอะไรหนักขึ้น หนัก ขึ้น นี่ ไฮไลท์เลย ถ้าอยู่ๆเขาทำเรื่องที่ไม่น่ารักหนักขึ้น ไม่ต้องแปลกใจแล้วก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องท้อใจ เพราะวันนี้คุณได้รู้จากผมแล้วใน EP ที่10ซึ่งเป็น EP ที่สำคัญมากว่านั่นคือสิ่งที่ต้องเป็น มันเลยกลายเป็นอย่างนี้ครับ สมการของกราฟมันเลยกลายเป็นแบบนี้คุณลองดูกราฟนี้ดีๆนะ ที่ผ่านมาเนาะความสัมพันธ์เราก็เก็บมาเรื่อยๆโอ้ยเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นเขาเริ่มทำตัวน่ารักความสัมพันธ์เริ่มเยอะขึ้นนะเอ้าอยู่ๆกลายเป็นว่าเริ่มตกเขาเริ่มไม่น่ารักความสัมพันธ์เราเริ่มย่ำแย่มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจุดตรงนี้จะเป็นจุดตัดสินใจแล้วครับว่าคุณจะทำเรื่องบวกๆกับเขามากต่อไปคุณจะรักเขาแบบไร้เงื่อนไขต่อไปคุณจะใช้วิธีการบวกๆที่เรียนรู้มาจากผมหรือจากเพจไหนก็ตามเนี่ย ต่อไป คุณจะทำต่อไปหรือคุณจะหยุดทำแล้วไปใช้วิธีเดิม เพราะถ้าคุณหยุดทำแล้วกลับไปใช้วิธีลบๆแบบเดิมกราฟมันจะลงเหวฟึบแล้วมันจะขึ้นอีกทียากมากมันก็เหมือนการดื้อยา แต่ ถ้าตรงนี้เป็นจุดตัดสินใจที่ทำให้คุณยืนหยัดหนักแน่นมั่นคง และตั้งใจเพียรพยายามกับการทำมันต่อไปแนวทางนี้มันถูกต้องแล้วผมขอบคุณคุณแม่หลายทุกคนมากนะครับที่มาช่วยพิมพ์ในกลุ่มไม่ว่าจะกลุ่มพิชิตใจลูกวัยรุ่นซึ่งเป็นกลุ่มที่คุยกันเยอะมากนะครับ คุยกันเยอะถึงขั้นที่มีคุณพ่อหลายคนแบบ โค้ชครับผมขอออกจากกลุ่มนี้แต่ขอเอาคุณแม่เข้าแทนได้ไหมเพราะว่าถ้าคุณแม่ได้มาอยู่ในกลุ่มนี้นะได้มาอยู่ในไลน์กลุ่มนี้ จะมีกำลังใจจะมีพลังเยอะขึ้นเลยใครบอกอย่างนี้ผมมักจะบอกว่าถ้าเป็นคนสนิทกันนะผมบอกพ่อไม่ต้องออกพ่อดึงแม่มาเลยผมอนุญาต สำหรับบางคนที่ใจนะรู้จักกันนี่ผมจะยินดีให้ดึงเข้ามาได้เลยนะฮะเนี่ยถ้าเขาหนักแน่นยืนหยัดกับการทำวิธีดีๆนี้ต่อไปมันเหมือนคนที่ทำดีมาตลอดทางแล้วอะแล้ววันหนึ่งมันถูกทดสอบว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี มนุษย์จะเป็นแบบเนี้ยเวลาที่คุณรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีทำบวกแล้วไม่ได้บวกเลี้ยงลูกแบบอบอุ่นแล้วทำไมมันยังถึงก้าวร้าวยังถึงไม่น่ารักทำไมยังเล่นเกมหนักเท่าเดิมหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ มันคือเวที่ทดสอบคุณว่าคุณจะทำมันต่อหรือจะทิ้งมันไป คำนี้สำคัญนะครับทำต่อหรือทิ้งมันไป ถ้าคุณทำต่อกราฟมันจะกลายเป็นอย่างนี้ มันจะเริ่มค่อยๆบวกมันจะบวกเร็วมากพฤติกรรมน่ารักจะกลับมามากและมันจะสูงขึ้นมากครับ จุดตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ฟึบตรงนี้ลากเส้นตรงนี้ผมเรียกว่าเป็นจุดท้าทาย เขาจะท้าทายคุณ ตรงเนี้ยระยะเวลาของการท้าทายแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยก็ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์พื้นฐานที่มีมาอยู่แล้วผมมักจะพูดเสมอว่าความสัมพันธ์พื้นฐานเป็นต้นทุนนะครับเป็นเหมือนเงินเก็บในบัญชีธนาคารความสัมพันธ์ของเรานั่นแหละถ้าเรามีเงินเก็บดีเนี่ยเวลาเราเจอ พฤติกรรมไม่น่ารักมันจะผ่านไปไวจบไปไวแล้วเราจะจัดการมันง่ายขึ้น แต่ถ้าเงินเก็บมีไม่เยอะไอ้ถึงจุดที่ท้าทายเนี่ยพอเราเริ่มกลับมาใช้วิธีการบวกๆนะเราเปลี่ยนใหม่โอเคเราไม่เสียใจเรื่องแย่ของลูกแล้วเราไม่ ไปมานั่ง หักดิบหรือใช้วิธีการที่มันทำร้ายจิตใจของกันและกันเนี่ย เขาจะทดสอบและท้าทายคุณลองของคุณช่วงเวลาตรงทดสอบท้าทายลองของก็อาจจะนานหน่อยนานกว่าครอบครัวที่ต้นทุนความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันดีแต่ถามว่าผ่านไปได้ไหมถ้าคุณยืนหยัดคุณผ่านไปได้เสมอทุกเคสฟังดีนะครับพันเคสที่ผมเจอผ่านได้ทุกเคสเลยถ้าผ่านจุดนี้ได้และในขณะเดียวกันครับ ก็มีซะส่วนใหญ่เช่นกันที่ไม่ผ่านเพราะไม่รู้ข้อนี้จำไว้ดีๆนะครับหลังจากนี้ถ้าเกิดเจอลูกทำตัวไม่น่ารัก มากกว่าเดิมหนักขึ้นแบบมันดูไม่มีทิศทางที่จะดีขึ้นเลยอะโค้ช จงจำไว้ว่าเขาทดสอบคุณอยู่ หรือถ้าอยู่ๆแบบเอ้ยพฤติกรรมลูกก็โอเคขึ้นแล้วความสัมพันธ์เรากับลูกก็เริ่มเก็บแต้มได้เรื่อยๆแล้วนี่ครับโค้ช เฮ้ยทำไมอยู่ๆเก็บไปได้สักพักแล้วก็ดีกว่าแต่ก่อน แล้วกลับมาทำไม่ดีอีกล่ะ ทำไมเขากลับมาไม่น่ารักหรือเขากลับมาแย่กว่าเดิมด้วย จงระลึกรู้ไว้ว่านี่คือเส้นทางของการทดสอบตัวคุณเองครับ ดังนั้นถ้าคุณแม่ที่อยู่ในพิชิตใจลูกติดเกมและพิชิตใจลูกวัยรุ่น2กลุ่มนี้ EP นี้คุณจำเป็นมากที่ต้องรู้พร้อมๆกัน เพราะ ถ้าคุณใช้วิธีบวกๆกับลูกในการดึงเขาออกจากเกมออกจากโลกของโซเชียลมากขึ้นคุณจะค้นพบว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งปุ๊บเขาจะเล่นหนักขึ้นพูดกันตรงๆเลย เขาจะเล่นหนักขึ้นเขาจะท้าทายคุณเขาจะลองของเขาจะทำทุกอย่าง ในกลุ่มพิชิตใจลูกวัยรุ่น เห็นเมื่อเช้าคุยกันเรื่องที่นอนการจัดที่นอนลูกใช่ไหมครับ เขาจะลองของคุณเรื่องการทำความสะอาดเก็บของกวาดบ้านล้างจานอะไรก็ตามเถอะเรื่องการเรียนเขาจะทดสอบคุณหนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเห็นแล้วว่าตอนนี้ โดยเฉพาะคนที่เข้าใหม่ ในคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่นมีคนที่กำลังเดินในเส้นทางของความสำเร็จไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมกล้าบอกเลยว่าเดี๋ยวคุณจะเจอลูกทดสอบคุณใกล้แล้วแล้วเผลอๆคุณอาจจะเจอโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำดังนั้น EP นี้ข้อดีของมันก็คือถ้าคุณรู้ตั้งแต่วันนี้คุณจะเตรียมใจยอมรับและพร้อมที่จะ อ้าวมาเลย พอมาปุ๊บคุณก็จะไม่กระโตกกระตาก คุณไม่กลับไปไขว้เขว ผมชอบคำนี้นะ ผมว่าจริงๆแล้วการที่ลูกเขาหันมาทดสอบคุณท้าทายคุณ ซึ่งผมกล้าบอกตรงๆนะว่าเด็กส่วนใหญ่ไม่รู้ แต่มีเด็กบางคนรู้นะครับโดยเฉพาะเด็กที่มีความฉลาด สูงๆเลยเขารู้นะว่าเขาทดสอบแม่เขาอยู่ ผมมีโอกาสได้ฟังจากเด็กคลาสปีของผมเมื่อรุ่นประมาณรุ่นที่เมื่อ6ปีก่อน คุณรู้ไหมนั่นคือเคสแรกที่ผมรู้ว่าเฮ้ยวัยรุ่นมันทดสอบจริงๆเพราะผมฟังจากคำพูดเขา เด็กคนนี้มันฉลาดมากเป็นเด็กที่ฉลาดสุดๆทุกวันนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตไปแล้วอ่ะ ผ่านไป6ปีจากม.ปลายวันนั้น เขาฉลาดมากแล้วเขาบอกผมเองเลยนะว่าลึกๆบางทีก็รู้สึกว่าอยากจะทดสอบแม่ ว่าแม่เปลี่ยนจริงๆหรือเปล่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นเอาซะอย่างนี้อะครับ ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าถ้าคุณรู้เรื่องนี้ก่อนคุณจะสามารถเอาชนะการทดสอบนั้นได้เพราะการเตรียมตัวก่อนมันให้ผลที่ดีกว่าเสมอ คุณจะได้ไม่เขว คำนี้สำคัญถ้ารู้ก่อนจะไม่เขวเพราะถ้าไม่รู้คุณเขว พอแบบเจอปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ผลหรือเปล่าหรือแบบลูกเรามันดื้อด้านเกินไปหรือแบบอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด การรู้ก่อนในวันนี้มีผลดีกับคุณในวันหน้า นี่คือหนึ่งในวิชาบังคับที่ผมอยากจะแบ่งปันมากและจริงๆก็อยากจะพูดถึง EP นี้ตั้งแต่ EP แรกๆแล้วแต่เก็บใจไว้ตั้งอกตั้งใจอดทนอดกลั้น ค่อยมาพูดใน EP สุดท้ายที่เป็น EP หลักครับ เพราะถ้าผมไปพูดตอนแรกๆคุณรู้ไหมจะเจออะไร คุณจะเฝ้ารอแต่การ เปลี่ยนแปลงของลูก จนลืมทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าผมบอกว่าเนี่ยชั้น7ข้างบนนะไม่ต้องชั้น7บนดาดฟ้ามีอะไรอยู่นะดาดฟ้ามีสิ่งนี้อยู่มีนู่นนี่นั่น รออยู่นะ คุณจะเฝ้าถวิลหา กับการเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าขึ้นลิฟต์ไปดาดฟ้าจิตใจคุณจะมองไปแต่ดาดฟ้า จนลืมไปว่าตอนนี้คุณยังอยู่ชั้นที่1คุณต้องมีความสุขกับชั้นที่1ก่อนคุณต้องเดินบนชั้นที่1ให้ดีที่ก่อน แล้วคุณถึงจะไปดาดฟ้าได้ ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ เว้ยเจอข้อที่แบบลูกเริ่มท้าทายแล้ว ผมอยากจะบอกว่าดีใจด้วย นั่นแปลว่าคุณเก็บแต้มความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้วคุณเริ่มจะทำบางอย่างให้เขาเห็น ในการเปลี่ยนแปลงแล้ว จริงๆเวลาที่ลูกทำตัวไม่น่ารัก หนักกว่าเดิมหรือเวลาที่อยู่ๆจากเดิมที่กลับมาน่ารักแล้วนะเริ่มกลับมาดีกันแล้วนะเราสองคนน่ะกลายเป็นพลิกซะงั้นน่ะเริ่มกลับไปอีกแล้ว จริงๆมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาเห็นว่าคุณกำลังเปลี่ยนไปแต่แน่นอนอ่ะมนุษย์มันมี2กลุ่มอ่ะเนาะกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบ พอเห็นปุ๊บก็อยากจะลองของท้าทายอ่ะซึ่งจิตใจเขาก็ไม่รู้เนาะเพราะถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกจิตนะครับก็จะยิ่งไม่รู้เลยว่าอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมันคือการอยากจะลองของอยากจะท้าทายอยากจะพิสูจน์ แต่กลุ่มบางกลุ่มเนี่ย พอเขาเห็นแม่เปลี่ยนแปลงปุ๊บเขาก็แบบ ไม่ได้รู้สึกอยากจะลองของอะไร มันก็มีทั้งสองแบบ แต่ไม่ว่ายังไงวันนี้การที่คุณได้รู้เรื่องนี้ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ตลอด10 EP 9 EP ที่ผ่านมาอยากจะเชิญชวนทุกคนจริงๆนะครับ มันมีคำพูดหนึ่งขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธะของเรานะครับ ที่พูดไว้เสมอเลยว่าการเรียนธรรมะเนี่ยหรือการ หรือการฝึกฝนจิตตัวเองเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่การอ่านตำราหรือดูมาหรือเห็นเขาทำแล้วเราจะบรรลุหรือเราจะทำได้ไม่ใช่นะแต่มันคือการอ่านมาดูมาเห็นเขาทำแล้วเราก็ ลงมือทำแน่นอน อย่างที่ผมบอกใน EP แรกๆของทั้งสองกลุ่มนะครับ การลงมือทำคือบิดาของความสำเร็จทั้งปวงคุณมีมารดาแล้วมารดาคือทั้ง mindset และ how to สองกลุ่มคุณได้2อย่าง และแน่นอน mindset สำคัญสุดทัศนคติสำคัญสุดผมมักจะสอน mindset เยอะสุดเลยใน10 EP นี้ถ้าคุณสังเกตได้ ผมมักจะบอกว่าคุณต้องคิดแบบนี้ความคิดนี้ห้ามคิดถ้าความคิดนี้คิดแล้วให้รีบลบออกถ้าความคิดนี้คิดได้แล้วเจ๋งดีมากคิดต่อไปผมมักจะเน้นเรื่องทัศนคติ mindset ตลอดเวลา ถึง 60-70% จริงๆ 70% ด้วยซ้ำ ผมมาเน้น how to อยู่ประมาณ 30% 20% 30% เรื่องวิธีการการหาความน่ารักของลูกการหาความน่ารักในตัวเองเรื่องของการเล่นเกมกับลูกเรื่องของการเอาตัวเองไปหาความสุขส่วนตัวนะครับ อะไรก็ตามทั้งหมดเป็น how to เป็นเครื่องมือเป็นวิธีการแต่สิ่งที่ผมไม่ได้แบ่งปันเลยและไม่สามารถถ่ายทอดให้กันได้ นั่นก็คือ H ที่3หรือ hand นั่นเองที่ผมแบ่งปัน นั่นคือการลงมือทำคุณมี head และคุณมีความรู้คุณมี hand คุณมีหัวใจเชิงบวกกับลูกคุณเห็นคุณค่าของเก็บของการสร้างความสัมพันธ์คุณจัดลำดับใหม่ตอนนี้ responsibility ไม่ใช่ priority แรกของคุณแล้วมันควรเป็น relationship in family มันควรเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณมีทัศนคติแบบนี้แล้ว ถ้าใครยังไม่มีก็ต้องรีบมีนะครับแต่ถ้าใครที่มีแล้วแล้วเรียนตามกันไปแล้วเริ่มมีแล้วเนี่ย เหลืออย่างเดียวที่คุณต้องทำคือเอาความรู้ และหัวใจไปลงมือทำลงมือทำด้วยหัวใจ คุณสังเกตไหมมัน3อย่างเองลงมือทำ ด้วยความรู้ และใช้หัวใจในการทำ Success หนีไม่ พ้นคุณแน่นอน ดีใจนะครับที่ทั้งสองกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มพิชิตใจลูกวัยรุ่นเนี่ยกลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มที่มีคนที่แบบ เห็นความก้าวหน้าเยอะ มากเลยนะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีคนเห็นความก้าวหน้าเยอะมากๆก็ดีใจกับทุกคนด้วยกลุ่มพิชิตใจลูกติดเกมหลายคนไม่กล้าพิมพ์ในกลุ่มนะครับ ก็จริงๆแล้วน่าจะเป็นเพราะกลุ่มเรามีคนที่มีชื่อเสียงอยู่ ก็เอาเป็นว่า อวยพรให้ทุกคน ลงมือทำอย่างมีสตินะครับแล้วก็มีความรู้มีความรู้ไม่สำคัญเท่ามีสติแล้วก็มีหัวใจเชิงบวก ที่พร้อมจะรักลูกอย่างไร้เงื่อนไข นี่คือ EP ที่10ของวันนี้ ที่อยากจะมาแบ่งปันกับทุกๆครอบครัว EP 11 12 13 14 15 ผมอาจจะมาสอนในสัปดาห์ละครั้งนะครับคงไม่ได้มาทุกวันแบบนี้ละ แต่แน่นอน ผมไม่ได้ทิ้งกลุ่มไว้แค่นี้เพราะเดี๋ยวผมจะลงไปแต่ละกลุ่มเพื่อไปถามว่า คุณอยากเรียนรู้เรื่องอะไร โดยเฉพาะกลุ่มพิชิตใจลูกวัยรุ่นเนี่ยคนที่สมัครพิชิตใจลูกวัยรุ่นจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันจะเรียนหลายเรื่องอ่ะมันจะเรียนกว้างนะครับมันจะเรียนกว้าง คุณอยากให้ผม ไลฟ์เรื่องอะไรคุณอยากให้ผมอัดวิดีโอเรื่องอะไรคุณอยากให้ผมช่วยเรื่องอะไรตอบเรื่องอะไร คุณพิมพ์ลงมาในกลุ่มผมก็จะเอาหัวข้อปัญหาที่คุณเจอในกลุ่มเพิ่มเติมหรืออะไรที่ผมคิดว่าเอ๊ะ มันยังมีบางคนในกลุ่มนี้ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะผมก็จะมาอธิบายเรื่องนั้นเพิ่มเติม เรื่องติดเกมเช่นกันคุณเจอปัญหาอะไรเรื่องเกมเรื่องมือถือเรื่องโลกโซเชียลตอนนี้แอป Clubhouse ใหม่ๆคุณอยากรู้ว่ามันคืออะไร คุณถามมาในกลุ่ม แล้วผมจะได้ใช้เป็นวิชาเลือกไงครับวิชาเลือกเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ แต่แน่นอน10 EP นี้โคตรสำคัญเลยนะ ที่เหลือชวนกันไปทำครับลงมือทำเถอะ แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จ อวยพรให้ทุกคนมีความสุขลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหาแล้วก็มีสติตลอดเวลาในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นนะครับ เพราะว่าความสุข ของตัวคุณกับสติในการเลี้ยงลูกวัยรุ่น2อย่างนี้ก็เพียงพอแล้วล่ะครับกับการ เก็บแต้มคะแนนความสัมพันธ์พิชิตใจเขาแล้วก็เพียงพอแล้วกับการเลี้ยงเขาให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะคุณมี10 EP แล้วดูซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่อย่าลืมเอาลงมือทำสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ